สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตดวงความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนที่คุณคิดถึงนะคะว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ และความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะลงเอยยังไง เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายจากไพ่กันนะคะ พลังงานอาจจะสลับสับฝั่งกันได้ระหว่างคุณกับเขา พลังงานอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง ขอให้ทุกคนน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ โห หมอเห็นถึงพลังงานในวันนี้ คุณน่ะเหนื่อยมากใช่ไหมคะกับความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา คุณน่าจะเป็นคนที่ที่เจ็บมากับความรักความสัมพันธ์มากทีเดียวนะคะ คุณดูเป็นคนที่แบบเคยทำงานในความสัมพันธ์เยอะมาก เคยต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ เพื่อจะได้มีเขาอยู่ในชีวิต คุณเคยทำทุกอย่างเพื่อเขา คุณเคยรู้สึกว่าตัวเองแบบเอาอกเอาใจเขา พูดดีกับเขา เอาใจใส่เขามาสารพัดเลยอ่ะ แต่เขาเหมือนกับว่าไม่ไม่เห็นค่า ไม่ค่อยใส่ใจคุณ คุณอาจจะคบอยู่ คุณอาจจะเคยคบอยู่กับคนที่ อ่า ไม่ให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณน่ะ หรือมองว่าคุณเป็นตัวเลือก หรือเขาไปโฟกัสเรื่องอื่น มากกว่าความรักความสัมพันธ์ที่มีกับคุณ ในขณะที่ฝั่งของคุณเนี่ย ต้องการความชัดเจน ต้องการรู้เลยว่า เออ เราจะคบกันแบบไหน จะคบกันจริงจังไหม ให้คุณต้องแบบคอยถาม คอย คอยคิดไปเองว่าเขาคิดกับเรายังไง เขารักเราไหม เขาชอบเราไหม หรือเขามีคนอื่นอยู่หรือเปล่า คุณรู้สึกเหนื่อยล้ากับความสัมพันธ์นี้มาก จนคุณรู้สึกเจ็บปวดอะ ไม่เอาแล้วอะ พอแล้วกับ กับคนคนนี้ ในเมื่อฉันเคยทำดีกับเขาต้องมากต้องมาย เคยใส่ใจ เคยดูแล เคยช่วยเหลือเกื้อกูล เคยแบบห่วงใย ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาอะ แต่เขากลับเฉยเมย ไม่ใส่ใจ ไม่สนใจในสิ่งที่คุณทำเลยอะ จนวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณพอแล้วอะ คุณเจ็บมามากแล้วอะ เจ็บจนคุณรู้สึกว่าไม่อยากจะเจ็บอีกแล้วแบบนี้ คุณรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าไม่มี ถ้ามีความรักแล้วต้อง ต้องเหมือนกับอยู่คนเดียว หรือไม่มีสถานะ หรือเขาไม่เปิดเผยความสัมพันธ์ หรือเขามามาหายหาย คุณก็อยู่คนเดียวดีกว่า คุณคิดอย่างนี้ อยู่ต่อไปก็เจ็บช้ำน้ำใจ อยู่ต่อไปก็ไม่รู้ว่าสถานะเราคืออะไร หรือเขาจะมามาหายหายอีกไหม หรือเขาจะทำอะไรให้เราไม่สบายใจอีกไหม หรือเขาจะแบบเจ้าชู้อีกไหม หรือเขาไปสนใจเรื่องอื่นอีกไหม คุณไม่อยากรอคอยเขาอีกแล้ว คุณไม่อยากคิดมากในเรื่องความรักความสัมพันธ์อีกแล้ว คุณก็เลยกลับมาอยู่กับตัวเองเงียบๆ นิ่งๆ รักษาแผลใจตัวเอง และคุณคิดว่าคุณอย่างเงี้ย คุณก็อยู่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณจะมีรักอีกครั้งหนึ่ง คนที่เข้ามาในชีวิตคุณต้องชัดเจนและจริงจังเท่านั้น ไม่งั้นคุณไม่เอาเด็ดขาด ในขณะที่คุณนิ่ง คุณเงียบ คุณไม่สนใจแล้ว คุณไม่ คุณไม่ใส่ใจเขาอีกแล้ว คุณปล่อยวาง คุณวางเฉย เขากลับเป็นฝ่ายที่รู้สึก คิดถึงคุณ รู้สึก เอ๊ะ ทำไมคุณเงียบไป ทำไมคุณไม่สนใจเขาเหมือนที่เคย ทำไมคุณไม่เคย ไม่ ไม่ทักไปหาเขา ไม่ถามไถ่เขาว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ไม่ ไม่เอาใจใส่เขา เหมือนแบบว่าไม่รักเขาเลย เขาก็รู้สึกได้นะคะ เขาเริ่มกลับหันมามองความสัมพันธ์ในวันที่คุณเงียบไป ในวันที่คุณเริ่มจะตัดใจได้แล้วอะ ในวันที่คุณแบบไม่เอาแล้วอะ เขากลับเป็นฝ่ายที่มานั่งคิดพิจารณาว่า เออ ทำไมคุณถึงไม่สนใจเขาเหมือนแต่ก่อน ทำไมคุณถึงเงียบไป เขาก็รู้สึกตัวนะคะว่า สงสัยเนี่ยเป็นเพราะเขาเองเนี่ย ไปใส่ใจโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องงาน จนไม่มีเวลาให้กับคุณ เขาอะมัวแต่พุ่งเป้าว่าจะต้องประสบความสำเร็จในชีวิต จะต้องมีอำนาจ มีชื่อเสียง มีเงินทอง มีความมั่นคงในชีวิต จนหลงลืมคุณไปอ่ะ พอเขาคิดเขาก็รู้สึกว่าเขาเครียด เขานอนไม่หลับ มันก็เหมือนกับกรรมที่เขาเคยทำกับคุณอ่ะ คุณเคยคิดมากยังไง คุณเคยนอนไม่หลับยังไง คุณเคยเสียใจยังไง ณ วันนี้เขาก็เป็นอย่างนั้น เขากลับเป็นฝ่ายที่ยิ่งคิดยิ่งเสียใจ ยิ่งคิดยิ่งรู้สึกว่าเหมือนอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะ ทำยังไงดี คุณน่ะเคยรักเขามาก คุณเป็นเปรียบเสมือนแบบบ้านของเขาเลยอ่ะ บ้านทางจิตวิญญาณ บ้านที่เขาหันมาเมื่อไหร่ก็เจอ เขามีความสุขอบอุ่นใจทุกครั้งที่มีคุณอยู่เคียงข้าง แต่เขากลับเป็นฝ่ายที่ไม่ใส่ใจละเลยคุณไป ละเลยความรู้สึกของคุณไป ณ เวลานี้เนี่ย เขาอ่ะอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เขาอ่ะอยากมาหาคุณ ยังไงก็ตามคนคนนี้เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไปเด็ดขาด เขาหึงเขาหวงคุณมาก แค่เขาคิดว่าคุณน่ะไม่สนใจเขา ไม่ใส่ใจเขา หรือมีคนอื่นเขาก็แทบจะคลั่งแล้วค่ะ เขาจะไม่ยอมสูญเสียคุณไปเด็ดขาด เขากำลังคิดหาวิธีการเนี่ยที่จะมากลับมาง้อคุณ กลับมาคืนดีกับคุณ คนคนนี้ไม่ยอมปล่อยคุณเด็ดขาด เขาหึงคุณมาก แล้วเขา คิดดูเขายิ่งแบบ แค่เขาเขาแค่เขาจินตนาการว่าเขาไม่มีคุณอ่ะเขาก็แทบบ้าแล้วนะคะ คนคนนี้จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อจะได้กลับเข้ามาในชีวิตคุณ แม้ว่าคุณอ่ะจะไม่สนใจจะไม่ใส่ใจเขาแล้วก็ตาม เขาคิดอยู่อย่างเดียวว่าเขาอ่ะจะต้องทำให้ได้ ยิ่งตอนนี้เขารู้สึกมี passion มากๆเลยอ่ะ เขาอ่ะรู้ว่าคุณมีกำแพงใส่เขาแล้วคุณไม่สนใจเขาแล้วคุณไม่รักเขาเหมือนเดิมแล้ว คุณน่ะ ในตอนนี้เขารู้สึกว่ายิ่งคุณ รักตัวเองหรือคุณไม่สนใจเขาเนี่ย มันยิ่งทำให้เขารู้สึกแบบเสน่หาคุณมาก พลังงานคือพลังงานของคุณไปดึงดูดเขามากเลยอ่ะเขายิ่งรู้สึกว่าเอ้ย เขาต้องต้องพยายาม เดาใจคุณอะว่าตอนนี้คุณคิดยังไง คุณดูดีมากในช่วงเวลานี้คุณดูลึกลับน่าค้นหาเหมือนแบบว่า เขาพยายามจะส่องมองคุณพยายามจะดูคุณแอบดูคุณอยู่ตลอดเวลานะคะว่าคุณน่ะ พักเนี้ยเงียบไปอ่ะมีคนใหม่หรือเปล่า หรือมีใครเข้ามาแอบ จีบคุณหรือเปล่าคุณแอบไปคบกับใครอยู่ไหม หรือคุณ ต้องการอะไรทำอะไรแบบคือคือเขาอยากรู้เกี่ยวกับคุณไปหมดเลยอ่ะทำไมคุณถึงเงียบไปได้ขนาดนี้จากคนที่เคย สนใจเขามากใส่ใจเขามากเป็นห่วงเป็นใยเขา คุณคุณกลับเงียบเฉยซะอย่างนั้น เขายิ่งกระวนกระวายใจเขาอะ อยากจะกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะเขาอยากจะมาให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณ และมีเกณฑ์ว่า ถ้า คุณน่ะรอเขานะคะหรือให้โอกาสเขา มีเกณฑ์ว่าคุณกับเขาจะได้เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้เขาจะ มาให้ค่าให้คุณให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณเขาจะทำให้คุณเห็นเลยว่าเขาว่าจริงจังจริงใจกับคุณนะเขาจะมาแบบ สม่ำเสมอและจะทำตัวเสมอต้นเสมอปลายจะดูแลคุณจะ take care คุณ จะเอาอกเอาใจคุณจะซื้อของให้คุณคุณชอบอะไรเขาก็จะแบบซื้อให้จะพาคุณไปทานอาหารอร่อยๆพาคุณไปเที่ยวในทุกที่ที่คุณอยากไป แต่ก็มีเกณฑ์ว่า คุณน่ะจะมีคนใหม่ๆเข้ามาชอบพอคุณด้วยนะคะ ไม่เพียงแต่ว่า เขาคนเดียวเท่านั้นหากคุณน่ะไม่ไม่รอคนเก่าอ่ะ ก็มีเกณฑ์ว่าคุณน่ะจะได้พบกับรักครั้งใหม่ด้วยเป็นคนที่ มีความจริงจังตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอคุณเลยทีเดียวเพราะช่วงเนี้ยคุณดูมีเสน่ห์ดึงดูดมากๆมีแต่คนรู้สึกว่าคุณแบบ ลึกลับ น่าค้นหา ฉลาดเก่ง คุณดูดีมาก คุณดูแบบ เดาทางไม่ออกอะ หมายถึงว่าการที่จะเข้าหาคุณอะ เขาต้องวางแผนมาอย่างดี เขาต้องทำการบ้านมาอย่างดี เพื่อที่จะ มาพูดมาคุยมาจีบคุณให้ได้ คุณไม่ใช่คนที่แบบใครจะเข้ามาหาง่ายๆแล้วตอนเนี้ย คุณมีมาตรฐานสูง แล้วคุณเองก็ดูคนอย่างละเอียดทีเดียว หากคุณคิดว่าคุณจะเปิดใจให้กับใครสักคนหนึ่ง คนคนนั้นจะต้องแบบ อ่า มีมาตรฐานอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณจะตั้งกฎไว้เลยว่า หนึ่ง อาจจะไม่ ไม่เจ้าชู้นะ ต้องจริงจัง ต้องจริงใจ ต้องเป็นคนใจดี คุณ คุณจะมีมาตรฐานของคุณเลย ถ้าคนไหนเนี่ย มาแบบ ไม่ชอบมาพากลหรือมีวี่แวว ที่จะแบบ เจ้าชู้หรือ ไม่จริงจัง หรือจะมาทำให้คุณเจ็บอีก คุณจะตัดทิ้งทันที พลังงานคุณดีมาก จนทำให้คุณดึงดูด คนที่มีความรักที่ชัดเจน คนที่อยากจะมารัก กับคุณแบบจริงจัง ถึงขั้นแบบ มั่นหมายแต่งงานเลยนะคะเนี่ย จะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกด้วยนะคะ หากคุณรอคนเก่า ก็มีโอกาสว่าคุณจะได้พูดได้เคลียร์ได้ปรับความเข้าใจกัน และเขาจะมาให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณ แต่ถ้าหากคุณไม่รอคนเก่า คุณก็มีเกณฑ์จะได้พบรักครั้งใหม่ เป็นคนที่จริงจังในเรื่องความสัมพันธ์ ไม่ใช่เอาแต่พูดนะคะ คือเป็นคนที่ ที่แบบ รักคุณก็จะแสดงออกให้คุณเห็น ให้คุณรู้เลยว่าเขาอะคิดกับคุณยังไง อืม คุณลองตัดสินใจเอานะคะว่าคุณจะ ให้โอกาสคนเก่า หรือคุณจะเปิดใจรับคนใหม่ มันดีทั้งนั้นนะคะ ไพ่บอกว่าคุณจะได้รับ ความรักที่ชัดเจน ได้รับความรักที่มีสถานะที่มั่นคงจริงจัง คุณเป็นคนเลือก คุณเป็นคนตัดสินใจนะคะ พี่หมอให้กำลังใจนะคะ ขอให้ทุกคนน้อมรับแต่พลังงานบวกๆนี้ไปนะคะ ไว้พบกันใหม่กับหมอริชในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ